นายกเนี่ยส่งพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาให้ข่าวแล้วก็ความคิดเห็นเรื่องการชุมนุมเลยนะคะชี้แจงกับผู้สื่อข่าวในวันที่
อืม
สิบเก้า กันยายนที่เขาจะชุมนุมกันโดยใช้ชื่อว่า สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรเนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าตอนนี้ฝ่ายตำรวจกำลังรอการข่าวอยู่ค่ะถึงกิจกรรมการชุมนุมเบื้องต้นได้รับรายงานว่าจะชุมนุมในธรรมศาสตร์ถ้าจะเคลื่อนย้ายมาบริเวณท้องสนามหลวงก็จะดูสถานการณ์กันไป ส่วนที่จะเดินไปยังทำเนียบก็ ผบตรบอกก็ต้องพูดคุยกัน
นะบอกว่าวันนี้ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับต้องดูหน้างานก่อนนะฮะถ้ามาแล้วปลอดภัยหรือไม่เพราะมีปัจจัยหลายอย่างแต่สิ่งไหนเป็นส่วนของเขาเราก็ต้องอนุญาตเขาไปนะส่วนการยื่นเรื่องขออนุญาตนั้นก็จะต้องทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ยังไม่มีการยื่นเรื่องเข้ามานะครับโดย พลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์กำชับให้เจ้าหน้าที่นะครับอดทนเพียงอย่างเดียวอย่าใช้ความรุนแรงนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงตรงนี้จะปะทะยื้อยุดฉุดกระชากกันไปเราก็หลีกเลี่ยงตำรวจไม่ได้สร้างเงื่อนไขแน่นอนรู้อยู่แล้วว่าผู้ชุมนุมนั้นเป็นอย่างไรเราระวังตัวดีอยู่แล้วนะฮะเอา
ค่ะ นอกจากนี้นะคะผบตรยังยอมรับว่านะคะมีความกังวลค่ะในเรื่องของมือที่สามอยู่แล้วค่ะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเนี่ยไม่มีน่าจะดีกว่า ซึ่งเราก็ต้องป้องกันในเรื่องของมือที่สามไม่ว่าจะเป็นม็อบไหนก็แล้วแต่นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ใครมีหน้าที่ที่ต้องดูแล และเมื่อนักข่าวถามย้ำว่ากรณีแกนนำระบุว่าหากผู้ชุมนุมเกินกว่า ห้าหมื่น คนเนี่ยจะขยับเข้าสู่สนามหลวงให้ได้เนี่ยผบตรก็กล่าวว่าจะมีกี่คนถ้าตั้งใจจะขยับแต่ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ก็บอกทุกครั้งว่าหากนับหนึ่งก็ต้องนับสอง สาม สี่ ดังนั้นไม่อยากเห็นน้องๆอยู่ในสถานการณ์แบบแกนนำในอดีต ต้องขึ้นลงขึ้นศาลฝากเป็นข้อคิดและเจ้าหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายค่ะ
นะส่วนที่ยังบังคับนะครับใช้พรกฉุกเฉินจะใช้กำลังทหารมาร่วมด้วยหรือไม่นั้นนี่คือเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีพวก
ค่ะเป็นข้อคิดค่ะ รถถัง
พวกรถภาพรถถังมีพวกภาพคำสั่งตรงนั้นตรงนี้ออกมาเนี่ยนะผบตรก็ยืนยันนะครับว่าทหารไม่เกี่ยวเป็นเรื่องตำรวจอย่างเดียวจริงๆแล้วก็ไม่อยากใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจซะด้วยซ้ำแต่จำเป็นต้องดูแลเอ้ยพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ แม่แต่ความปลอดภัยของคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยก็ต้องคุยกับแกนนำผู้ชุมนุมแต่ถ้าเขาอยากให้บ้านเมืองวุ่นวายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเชื่อว่าจะพูดกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
อืม
และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อแกนนำบางคนมีหมายจับอยู่จะแจ้งข้อกล่าวหาก่อนการชุมนุมหรือไม่ผบตรก็ตอบนะครับว่าเราพยายามดูบริบทของตรงนี้ถ้าจับกุมแล้วหากนำไปสู่ความต่อเนื่องกับการชุมนุม เราก็จะหลีกเลี่ยงนะฮะ
ข่าวนี่มีตรงนี้ที่ผบตรพูดบอกว่าดูแลม็อบมาก็เยอะค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันแปลกกว่าที่ผ่านมาเพราะว่ามีน้องๆนักเรียนนักศึกษา นักเรียนชั้นมัธยม ชั้นประถม ความยากง่ายของแต่ละม็อบไม่เหมือนกัน เป็นแนวคิดของเขา เขาจะรวบสามารถรวบรวมชักจูงใครต่อใครมาก็ได้ ในส่วนนี้เรามีฐานข้อมูลในต่างจังหวัดอยู่แล้วเออ
นะฮะและยืนยันนะครับว่าไม่มีแผนกรกฎห้าสองนะเพราะไม่นิยมใช้ความรุนแรงพูดมาตลอดต้องอดทนและนายกแนะนำว่ามาตลอดว่าต้องอดทนนะฮะ แล้วก็เมื่อถามว่าวันชุมนุมจะไปพูดกับแกนนำด้วยตัวเองหรือไม่พลเอกพลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็กล่าวว่าส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ทุกครั้งแต่ไม่เคยไปไหน
ค่ะ
อันนี้ตอบไม่ตรง
ถ
ทั้งหมดทั้ง
ถาม
คำถาม
มวลนี้
อย่างนี้ค่ะฐานข้อมูลก็มี
แต่แต่อารมณ์เนี่ย
ฐานข้อมูล
นึกออกใช่ไหมคะ
นะฮะแต่อารมณ์ก็คือพูดแล้วต้องแขวะ ใช่ไหมอันนี้ผมรู้สึกว่ามันแสดงความเป็นเขาเรียกว่าไม่มีวุฒิภาวะ อย่าง เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าพวกชุมนุมจะเป็นยังไงตำรวจไม่อยากรุนแรงหรอกแต่พวกชุมนุมเป็นยังไงหรือถ้าพวกนี้อยากทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยคือท่านจะพูดไปทำไมอ่ะเพื่ออะไร
แต่อย่างนี้นึกอย่างนี้ค่ะอาจารย์วิโรจน์ที่บอกว่ากลัวสถานการณ์การแทรกแซงของมือที่สามคำถามก็คือว่าฐานข้อมูลคุณก็มี
นะ อืม
หน่วยความมั่นคงคุณก็มีหน่วยข่าวกรองคุณก็มีสายสื่อสารทหารตำรวจคุณก็มีถ้าเรื่องพวกนี้จะมีการแทรกแซงเกิดขึ้นจริงทำไมคุณไม่มีข้อมูล
อืม อืม
ที่ตอนกปปสที่ตอนการชุมนุมครั้งก่อนพันธมิตรคุณมีข้อมูลหมดโอ้โหมีชายชุดดำมีนั่นมีนี่ทำไมคุณมีข้อมูลได้ครบถ้วนขนาดนั้นคะแต่พอถึงตอนนี้คุณบอกว่า
อืม
ต้องเฝ้าระวังเดี๋ยวจะมีมือที่สามคุณพูดเหมือนกับคุณไม่มีข้อมูลเลยถ้าคุณจะป้องกันความปลอดภัยของผู้ชุมนุมคุณนั่นแหละจะต้องหาข้อมูลเรื่องพวกนี้แล้วตีกรอบจำกัดกรอบเพื่อให้ผู้ชุมนุมแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพและมีความปลอดภัยสูงสุดถูกไหมคะไม่ใช่มาบอกว่าเราเป็นห่วงกลัวมีมือที่สามมาแทรกแซง
อืม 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 อืมหน้าที่คุณคือควบคุมฮะ
หน้าที่คุณคือหามือที่สามนั้นให้เจอเหมือนที่คุณเคยทำได้มาก่อนในอดีตนะคะ
อืม
อืมแล้วหลังๆนี่ทางบรรดาผู้นำฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือรัฐมนตรีหรือว่าแม้แต่ผบตรเองก็มักจะใช้คำพูดเหมือนหวังดีเตือนบรรดาน้องๆว่า
ว่ากลัวจะโดนแทรกแซงอืม
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนในอดีตอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยช่วงนี้
อันนี้เรียกหวังดีค่ะคุณพิชยาไม่ได้เรียกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่เหมือนที่อาจารย์วิโรจน์บอกเหรอ
อย่าออกมานะ
อะไรนะ
ไม่อาจารย์วิโรจน์บอกว่าอย่างนี้ไม่เขาเรียกว่าแซะตลอดนะ แซะตลอด
เออ
หวังดีอย่าออกมาเลย
หวังดีหวังดี
ค่ะ
นะ
ขณะที่อีกคนหนึ่งที่หวังดีเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับรัฐมนตรีศึกษาค่ะคุณณัฐพลทีปสุวรรณนะคะคือเพจเยาวชนปลดแอกมีการเผยแพร่ข้อความถึงการออกหมายเรียกเยาวชนนักเรียนระดับมัธยมราวห้าคนกรณีการชุมนุมราชบุรีขอตีกับเผด็จการเขาชุมนุมกันเมื่อหนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะคะโดยไปถามรัฐมนตรีศึกษาถึงกรณีนี้รัฐมนตรีก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของตำรวจแหละค่ะที่อาจมองว่าทำผิดกฎหมายแต่ว่า ไม่ทราบรายละเอียดความผิดขอไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เหตุผลก่อนมองว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายก็มอบหมายนะคะให้คณะทำงานด้านกฎหมายลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยแล้วก็บอกว่ายินดีช่วยเหลือแต่ว่าช่วยเหลือในเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายหากว่าผิดกฎหมายหรือระเบียบก็ต้องปล่อยให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนค่ะ
อืม นะและส่วนที่อภิปรายในสภาว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวนั้นมีท่อน้ำเลี้ยงนั้นย้ำว่าพูดความจริงเพราะไม่เห็นเด็กเป็นคนจัดเวทีไม่เห็นเด็กขับรถสุขาเข้ามาพูดตามที่เห็นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีท่อน้ำเลี้ยงหรือไม่มี ส่วนตัวไม่ทราบนี่พูดอะไรในประโยคเดียวกันได้งงมาก
เออ
บอกว่าเป็นเรื่องจริงแต่
มีหรือไม่มีไม่รู้
ไม่รู้
มีท่อน้ำเลี้ยง
มีค่ะ
งง
เพราะว่าเขามีการระดมทุน
เขาเปิด
เออ
ผ่านโลกทวิตเตอร์เขาระดมทุนขอลดบริจาคลดเครื่องดื่มน้ำดื่มเขามีค่ะ
เขาเปิดเลยฮะ ใช่ครับ
คือท่อน้ำเลี้ยงจากประชาชนด้วยกันเองนี่แหละค่ะ
อืม อ่า
อืม
ก็เข้าไปดู เพราะเห็นท่านณัฐพลก็บอกว่าตามกระแสอยู่ตาม Twitter อยู่ก็ไปดู อย่างน้อยๆเราก็เห็นอย่างเช่นบทบาทของคุณทรายเจริญปุระ
นะฮะ อ่า
ก็ออกมา stand และยืนเคียงข้างนักเรียนอย่างนี้อยู่อันนี้คือท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะ แล้วมีพี่อะไรคุณรุ้งอีกอะไรใช่ไหมที่หารถส้วมหารถอะไรแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ก็เขาเปิดระดมทุนแบบเปิดเผยเลยนะฮะ
ใช่เปิดเผย
แล้วไม่พอโอ้โหแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีคนให้ข้อมูลว่ามาจัดคนที่มาจัดเวทีมีประสบการณ์ในการจัดโทษฮะตอนทำกปปสคุณไปตั้งเวทีเองเหรอฮะ ตลก เขาก็จ้างคนมาทำดิแหม
ก็เป็นอาชีพ
นักเรียนจะมาตั้งเวทีเอง
เออ
ใช่
จะเอาเหล็กมาต่อกันเองอันนั้นก็ไม่น่าจะใช่
แล้วทำไมต้องให้เด็กทำเองอะตอนกปปสเพราะคุณทำเองเหรอ ไม่นะ
ค่ะ
แล้วเมื่อถามนะครับว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยนะฮะจะมีกิจกรรมการชุมนุมทางการเมืองจะมีนักเรียนเข้าไปร่วมชุมนุมกังวลหรือไม่ว่าอาจจะเกิดอันตรายนายณัฐพลกล่าวว่ากระทรวงได้เปิดเวทีให้แล้วทั่วประเทศ นะครับทั้งผ่านกระบวนการของสถานศึกษาและหากมีบางคนคิดว่าอยากจะมาแสดงออกร่วมกับคนอื่น ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่นักข่าวเขาพยายามจะตั้งคำถามอยู่ก็คือว่ามันมีสิทธิของเด็กอะนะฮะแล้วส่วนหนึ่งของสิทธิของเด็กพวกนั้นตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายอื่นๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยส่วนหนึ่งท่านก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบท่านมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
ใช่
สรุปก็คือมันก็ไม่ได้คำตอบอะไรมากนัก นะฮะถามว่าเด็กไปชุมนุมกันที่ราชบุรีเขาไปพูดเนี่ย ตามสามัญสำนึกถามคุณณัฐพลหน่อยมันมีอะไรบ้างที่ผิดกฎหมาย
อืม
ถ้าเยาวชนเขาจะขึ้นไปพูดพูดในที่แจ้งด้วยเขาผิดตรงไหนฮะ
ค่ะ ก็ไปแสดงความคิดเห็นตามสิทธิ์ทั่วไปเป็นการพูดคุยกันทั่วไป
เออ เออ นะฮะแล้วขอโทษอย่าอ้างเลยเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับพวกคุณเนี่ยได้อำนาจมาด้วยการทำลายกฎหมายนะฮะแล้วคุณก็รู้ตัวดีว่ากฎหมายที่มันมีอยู่วันนี้มันเป็นกฎหมายของเผด็จการมันไม่ใช่กฎหมายที่
ค่ะ
มันมาจากความต้องการของประชาชนที่มันรับรองไว้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ คุณจะยื้ออยากอยู่ในอำนาจไปก็ยุไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนที่อ้างกฎหมายและความการรับรองจากสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
นะ เออ
พวกไทยภักดีอะค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะ
อ๋
อ๋อ
ได้เจอ
อ
<laughs> ค่ะ
เขาจะชอบ
ส่วน
ฮะ
อ้างเรื่องนี้เสมอเลย
ส่วนนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ ออกมาชี้แจงกรณีมีการปล่อยข่าวว่าสสเพื่อไทยหลายคนถูกร้องขอเงินจากแกนนำม็อบนักศึกษานำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์บอกว่าไม่จริงนะคะเป็นการปล่อยข่าวเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของการชุมนุมแล้วก็พยายามสร้างข่าวเท็จให้พรรคเพื่อไทยเสียหายสสเพื่อไทยไม่เคยพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ทั้งในแง่ส่วนตัวแล้วก็ในวงประชุมของพรรคค่ะ
นะฮะ แล้วบอกว่านี่คือการเต้าข่าวปล่อยความเท็จนะครับ แล้วก็ลักษณะของการปล่อยข่าวนั้นไม่มีตัวตนของผู้ให้ข่าว ทั้งผู้ให้และผู้รับจึงเป็นการโกหกอย่างแน่นอน อันนี้หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาถนัดเรื่องนี้ฮะ
อืม
อืมค่ะ
ใช่มีออกมาถึงเป็นตัวย่งตัวย่ออะไร
นะ อ่า
ก็เหมือนนายกอะค่ะอภิปรายไม่วางใจเมื่อวานเพราะว่าผมไม่เคยหนีนะก็ดูสิผมเผด็จการรัฐสภาไหมเคยจำได้ไหมว่ามีเผด็จการรัฐสภาที่ผ่านๆมาจำ
ออกมาเลย
อือหืออือหือ
ได้ไหมล่ะเคยจำกันได้ไหมผมไม่ได้หนีไปไหนนะผมยังอยู่ภายใต้กฎหมายมีแต่พวกที่หนีไปยังวนเวียนอยู่หลักการเดียวกัน
อยู่งั้นแหละ นะฮะ
ถ้ามีการชุมนุมก็ต้องโยนกลับมาว่าเพื่อไทยหรือเปล่าท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่าวันนี้เด็กๆเนี่ยเวลาเขาออกไปชุมนุมเขาก็บอกแล้วแล้วเราก็เห็นแล้วว่าการระดมทุนของเด็กๆเกิดขึ้นง่ายมากเพราะช่องทางการสื่อสารมันหลากหลาย
อ่า อืม
ค่ะ
อืม
มันสามารถโอนเงินผ่านบัญชีผ่าน iBanking เพียงแค่ปลายนิ้วคุณก็สนับสนุนกิจกรรมได้แล้ว
อืม
ดังนั้นมันไม่ต้องมาใช้รูปแบบของการจัดตั้งอย่างที่คุณมีความเชื่อแบบเดิมหญิงถึงบอกว่าถ้ารัฐบาลยังมีฐานคิดแบบนี้ทุกอย่างก็โทษไปที่รูปแบบเดิมๆอาจารย์
อืม ก็ได้หมดนะฮะ
แล้วก็บอกว่านี่ไงงั้นความเป็นฮีโร่ที่ตนเองอ้างไว้เมื่อหกปีที่แล้วจะไม่บังเกิดไง
และและ ใช่ไหมและแต่จริงๆย้อนไปดูข้างหลังนี่ก็ขยะเพียบเลยนะ <laughs> ที่มาที่ไปของตัวเองเนี่ยนะครับและที่สำคัญนะสำนักข่าวที่
ค่ะ
ออกข่าวเรื่องนี้มาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ปั้นอยู่ตลอดว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ
อ้าววันนี้สหรัฐไม่อยู่เบื้องหลังแล้วเหรอกลายเป็นพรรคเพื่อไทยไปเฉย นะฮะ
เป็นเป็นการโยงว่าต่างประเทศเข้ามาอยู่เบื้องหลังให้เงินอะไรต่าง
อืม นะฮะอยากให้บรรณาธิการท่านนั้นช่วยอ่านไปอ่านวิกิลีกบ้างฮะแล้วท่านจะรู้ฮะ
แต่วันนี้มันมาถึงจุดที่ถ้าในเชิงรัฐศาสตร์เราใช้คำว่าอะไรนะ tyranny ใช่ไหม ถ้าแปลเป็นไทยก็ทรราช
อืม ทรราชใช่
ระบบที่ขึ้นต่อทรราชเนี่ยไม่เคยสูญหายไปได้ถ้าไม่ใช้พลังประชาชนนะ
อืม อืม
เพราะเขาจะคงอยู่ในอำนาจนั้น ตราบที่สุดเท่าที่เขาจะมีอำนาจอยู่ได้อย่างเช่นเบลารุส
อืม
ตอนนี้กี่สิบปีแล้วที่ครองอำนาจมาโดยตลอดการเลือกตั้งไม่มีความชอบธรรมเป็นประเทศเดียวในยุโรปที่ต่างชาติไม่ยอมรับนึกออกไหมคะเพราะว่าอิงอยู่กับสภาพโซเวียตเป็นเผด็จการชัดๆแต่ที่เขาไม่ลงเพราะว่าวันนี้ประชาชนในประเทศเริ่มมีการลุกฮือยิ่งถึงบอกว่าระบบทรราชเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ถ้าประชาชน
อืม อืม
ร่วมแรงร่วมใจกันไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบแสดงพลังหรือแสดงสิทธิเสรีภาพแต่ของเราเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าไม่ได้เป็นทรราชเราเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่อย่าลืมว่าเรามีเสียงในมือ
ๆอืม
อืม
ถึงวันหนึ่งนะมันก็จะกลับมาสู่การเลือกตั้ง ก็อย่าให้ใครมาบอกว่าการเลือกตั้งก็เป็นแค่ปาหี่เหมือนกันเพราะบางครั้งมันก็เป็นโจทย์ทางเชิงทฤษฎีอาจารย์
อืม
ว่าเขาเกลียดประยุทธ์แต่เวลาถึงเลือกตั้งทีไรทำไมพลังประชารัฐมา
อืม
นึกออกไหมคำถามก็กลับไปวนลูปเดิมว่าอ้าวแสดงว่าเจอหินหินอ้าเจอหอยหอยแตกเหรอ เพราะว่าเงินมันง้างได้ทุกอย่างหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นสิทธิและเสรีภาพที่คุณมีณวันที่คุณไปกานั่นคืออำนาจที่แท้จริงที่คุณจะต้องยืนยัน
อืม
ว่าคุณทนไม่ได้กับระบบนี้นั่นคือการฆ่าทรราช
อืม
ในระบอบเผด็จการให้ตายจากไปและประชาธิปไตยถึงจะเจริญงอกงามนะคะ
อืม
ดังนั้นมันอยู่ที่เสียงของเราหญิงไม่ได้บอกว่าวันนี้เราจะชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เลยณวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่ณวันเลือกตั้งคุณอย่าลืมวันนี้ความเจ็บปวดวันนี้อย่าเอาแค่คำด่าในโซเชียลแล้วหายไป
อืม อืม
มันต้องแปลพลังของคำด่านั้นเป็นการกากบาทเลือกในสิ่งที่ถูกที่ควร